ตอนนี้ก็ คุณหมูหันหน้ามา อยู่นำกันตอนนี้ก็อยู่นำกันอ้าว
ครับ
อยู่นำกันสามรูปสามรูปอาตมาเองอาตมาเรียกว่ากับผมเองพระนิยมทำสะอาด พระธงชัยอิหยัง
ถาวโร
ถาวโรนามสกุล
สวัสดิวงศ์ครับ
อ้าว
พระตการศักดิ์ ตอพล
พระหยังเกาะ
ถาวโร ตการศักดิ์
ตระการศักดิ์
ตอพล
ตอบ่
ตอพล
ตอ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 พลถาวโรคือกันอยู่นี่ถาวโรสามถาวโรเลยเด้
ครับ
อุปัชฌาย์พระครูสวดองค์เดียวกัน ถาวโร เพิ่นนี่บ้านอยู่ใกล้ๆนี่ละหมู่บ้านหยังเกาะ
สุภาลัยครับ
ข้างวัดนี่ล่ะหลังไอ้ติดไอ้ศาลานาบุญ
โอ้ย
ส่วนเพิ่นนี่ก็ คนพื้นที่เลยบ้านตำแย อาตมาเองก็พุ่นล่ะทั้งสำโรง
บรรยากาศหนาวเนาะครับมื้อนี้เนาะ
หนาวอ้าวหนาวหนาวอ้าวหนาวบ่ครับ
เริ่มเย็นมาแล้ว เย็นอยู่บ่ครับผู้ว่า
เย็นเลยเยือกๆแต่ยังบ่ ส่ำใด แต่ลมบ่แรงไคแหน่
สัมภาษณ์อัน คุณหมูแหน่ว่า อยู่บ้านตำแยนี่เป็นจั่งใดอยู่บ้านตำแยนี่ การปฏิบัติ เป็นจั่งใด
ดีครับดี
ดีแม่นบ่
ดีก็ดี
<laughs> ดีแม่นบ่
ครับดี
มีเป้าหมายบ่ในการบวชนี่มีเป้าหมายบ่
เป้าหมายบ่ครับ
หวังหยังบ่ หวังได้หยังบ่ในการบวชหวังว่า
หวังอยู่เลยครับหวังบุญนี่แหละครับ จักสิจั่งใดล่ะอยาก บัดเทื่อตายไปจักสิตายมื้อใดเนาะครับเนาะ
อืม
ก็เฮ็ดนี่นะบวชเอาบุญครับบ่ได้คิดหยังหลาย ก็ ปลงนั่นล่ะครับวางเบิดทุกอย่างน่ะ บ่ได้คิดหยังคิดแต่เรื่องบุญนี่แหละครับมาบวช
เอา
สาธุ
ตัดทั้งโลกแล้วเนาะ
ครับตัดแล้วครับ
ตัดแล้ว
ไปสัมภาษณ์เพิ่นนะครับ
<laughs> ตัดแล้วเป็นจั่งไหนเป็นจั่งไหนไอ้ป้าต้นเป็นจั่งไหนตัดแล้วบ่ทั้งโลก
ผมพอแล้ว
ตัดแล้วบ่
ยัง
ผมก็บวชนี่ละ
อันนี้มาบวชอันนี้เนาะ
เฮ็ดได้บุญได้ทานนะครับเฮ็ดอุทิศส่วนกุศลนี่ล่ะ
เอา อนุโมทนาสาธุครับ
ครับ
เอาพระอาจารย์นี่ติล่ะ
อันผมนี่ บวชนี่ผมก็มีอยู่ดอกเป้าหมายมีอยู่เป้าหมายก็ จักสิว่าเป้าหมายจั่งใดก็ อยู่ไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะมีหยังก็เฮ็ดหน้าที่พระไป
ทำบุญเนาะครับเนาะ
ส่ำบุญมีหน้าที่หยังก็เฮ็ดไป ก็บ่ได้มีหน้าที่หยังดอกนึ่งข้าวเป่าไฟก็บ่ได้เฮ็ดมีแต่พอออกไม่ออกเพิ่นนำมา ทำบุญทำศีลทำทานนำเฮ็ดศีลกินทานนำ นอกนั้นก็ ไหว้พระสวดมนต์เท่านั้นตั่วปัดกวาดเช็ดถูเท่านั้นตั่ว
บ่ต้องเอาดนเด้อพระอาจารย์เขาจะเบิ่ง
เอามีส่ำนี่ล่ะซั้นมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้ก็อากาศหนาวตอนนี้เวลาเท่าใด
ทุ่ม 7 นาทีครับ
ทุ่ม 7 นาทีมื้อนี้เป็นวันอังคารที่23พฤศจิกายน64ณวัดตำแย นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ อำคานี่ล่ะอินทสาโร หรือว่าพระครูอินทสารโสพล อายุ 90 ปีแล้วเด้อ หลวงปู่เฮาเด้อ หลวงปู่เฮาอายุ 90 แล้ว บิณฑบาตทุกมื้อ ถ้าผู้ใดอยากมาทำบุญทำทานนำ ผู้ใดอยากมาใส่บาตรใส่พกก็มาได้ บิณฑบาตประมาณ 6 โมง 45 เอ้ย 7 โมง 15 นาที
ไม่ออก
อ้าว อนุโมทนาสาธุกับสุผู้สุคน สาธุ